เห็นบรรยากาศการเปิดงานวันแรกกันไปโดยท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็เห็นหนึ่งไฮไลท์เราก็เลยหยิบมาต่อกันที่ข่าวนี้เลยละกันนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นไฮไลท์ก็คือเป็นกลุ่มนางรำกว่า 200 ชีวิตนะครับ จากในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงก็สวมใส่ผ้าไทยพร้อมเพรียงรำไทยเปิดงานถวายหลักเมืองจังหวัดยะลานะครับ โดยกลุ่มนางรำกว่า 200 ชีวิตร่วมรำไทยด้วยลีลาท่าทางอ่อนช้อย สร้างสีสันเปิดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลา ครั้งที่ 62 อย่างเป็นทางการในค่ำคืนแรกที่บริเวณเวทีกลาง เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย สร้างความรักความสามัคคี การมีส่วนร่วมของประชาชน ในกิจกรรมอันเป็นการกุศล ตลอดถึงยังเป็นการเฉลิมฉลองสมโภชหลักเมืองยะลา ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นศูนย์รวมใจของชาวยะลา และจังหวัดใกล้เคียง โดยมีพ่อเมืองคือนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และแม่เมืองคือนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานและก็ประชาชนร่วมชมกันเป็นจำนวนมากครับ
สำหรับการจัดงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาปี 2567 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 พฤษภาคมจนถึง 4 มิถุนายน 2567 เหมือนที่คุณกวินบอกเลยค่ะ 11 วัน
ครับ
11 คืน ณ บริเวณรอบศาลหลักเมืองและถนนสุขยาง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ อาทิการออกร้าน การจัดนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน กิจกรรมขบวนแห่งงานกาชาด วัฒนธรรมและของดีเมืองยะลา การประกวดธิดานิบง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ทหารตำรวจ การแสดงดนตรี มหรสพ ดารานักร้องนักแสดง และที่สำคัญค่ะ ก็คือกิจกรรมลุ้นโชคกับร้านนาวากาชาดและสลากกาชาด ซึ่งมีรางวัลต่างๆมากมายนั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งปีที่ทางจังหวัดยะลาจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ก็เชิญชวนไปเที่ยวกันนะคะ 11 วัน 11 คืนกันเลยค่ะ
ครับ
และเรายังคงอยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ พาคุณผู้ชมไป